สวัสดีครับ มาพบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด Do everything we can ปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคนี้เป็นยุคที่เครื่องมือไร้สายก็มาแรง ก็เนื่องด้วยจากการใช้งานที่สะดวกสบายไม่มีสายไฟเกะกะ สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งในที่ต่ำที่สูง ปลอดภัยจากกระแสไฟฟ้าที่มีความดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็เพราะใช้เพียงแบตเตอรี่ขนาดแค่ สามจุดเจ็ด โวลต์ ถึง ยี่สิบ กว่าโวลต์เท่านั้น ซึ่งปลอดภัยกว่าเครื่องมือมีสาย นอกจากนี้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็ถูกพัฒนาขึ้นมาตอบแทนดีกว่าแบตเตอรี่นิเลียมนิเธียมนิกเกิลแคดเมียมที่เคยใช้ในอดีต เพราะความทนทานที่มีความจุของกระแสไฟมากขึ้นระยะเวลาในการทำงานที่ยาวนานขึ้นทำให้เราทำงานเสร็จเพียงการชาร์จไม่ไม่กี่ครั้ง หนึ่งหรือสองครั้งเป็นต้น ยิ่งหากเรามีแบตเตอรี่สำรองของเครื่องอยู่หลายก้อน การทำงานโดยใช้เครื่องมือไร้สายนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสามารถทำงานได้เสร็จสิ้นโดยที่เราไม่ต้องได้ชาร์จเลย ปัจจุบันจึงทำให้เครื่องมือไร้สายเป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน นอกจากนี้ทางประเทศจีนเองก็ได้ผลิตเครื่องมือไร้สายคุณภาพสูงราคาถูก ซึ่งคุณภาพเองก็เกือบจะใกล้เคียงกับยี่ห้อดังๆที่เราคุ้นเคย เช่น มากิต้า บอส แต่ก็มีเครื่องมือไร้สายบางอย่างที่คุณภาพไม่ดีพอคุ้มค่าที่จะซื้อมาใช้งาน นอกจากนี้ผู้ผลิตที่ผลิตเครื่องมือไร้สายก็ผลิตเครื่องมือไร้สายที่ใช้กับแบตเตอรี่ของตัวเองผลิต และยังสามารถนำเครื่องมือไร้สายตัวนี้ไปใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ของเครื่องมือยี่ห้อดังๆ เช่นมากิต้าเป็นต้น ซึ่งก็จะทำให้ผู้ที่มีเครื่องมือมากิต้าหรือเครื่องมือยี่ห้อดังๆที่อยู่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อหาแบตเตอรี่เพิ่มให้สิ้นเปลืองจะได้ประหยัดลงไป ซึ่งตัวผมเองก็นิยมซื้อหาเครื่องมือจากจีนมาทดลองใช้อยู่พอสมควร มีอยู่หลายตัว ยกตัวอย่างเช่น สองตัวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ ผมเลยอยากจะนำเครื่องมือทั้งสองตัวนี้มารีวิว หรือมาโชว์ว่าความสามารถในการทำงานของเขาคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปหรือไม่ ซึ่งผมเองก็จะรีวิวและโชว์ให้ดูถึงคุณภาพและการทำงานของมันว่าคุ้มค่าหรือไม่ สิ่งที่ผมได้อธิบายหรือแนะนำอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นแต่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมในขณะที่ทดลองใช้เครื่องมือเหล่านี้ หากท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้พิจารณาตัดสินใจดูนะครับผมว่าโอเคหรือไม่อย่างไร ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ที่หากสนใจจะมีเครื่องมือไฟฟ้าไร้สายจากประเทศจีนมาลองใช้ดู คือเป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างว่า ท่านสามารถหรือว่าจะใช้งานได้หรือไม่ ที่เห็นอยู่ในโต๊ะนี้ก็ มีเครื่องมืออยู่สองชนิดก็คือ ตัวเราเตอร์นะครับผมไร้สายใช้ แบตมากิต้าแทนได้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นกบไฟฟ้าไร้สาย ใช้มากิต้าแทนได้เหมือนกันครับแบตเตอรี่มากิต้า ตัวนี้จะเป็น brushless นะครับผมก็คือไร้แปรงถ่าน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ที่มีแปรงถ่านนะครับผม เดี๋ยวผมมารีวิวกบไฟฟ้ากันก่อนนะครับผม เมื่อซื้อกบไฟฟ้ามาก็จะมาพร้อมกล่อง อย่างนี้ครับผม ซึ่ง สภาพกล่องเมื่อมาถึงก็ค่อนข้างยับเยินพอสมควรแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเครื่องมือใช้ยังโอเคอยู่ตัวกบเองยังโอเคอยู่ พอเปิดกล่องขึ้นมาก็จะมีคู่มือมาครับผม แต่ก็เป็นภาษาจีน ซึ่งก็ดูรูปเอาก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็มี บางใบเออ นั่นแหละครับผม มีที่ตั้งใบ มีที่รับคมจิกรับคม แล้วก็มีประแจขัน ใบ เท่านี้ครับผม ส่วน รูปร่างภายนอกหรือวัสดุที่นำมาใช้ ผมว่าดูแล้วก็ ก็แข็งแรงดีนะครับผม ถือว่าใช้ได้ครับผม ถือว่าโอเคครับผมใช้ได้ ครับผม ใกล้เคียงกับของมียี่ห้อ ทีนี้ลองมาใส่ แบตเตอรี่ดูนะครับผม ก็ ใส่ไปเลยนะครับผมอย่างนี้ ผมใช้แบตเตอรี่ของมากิต้าผมมาใส่แทนครับผม จากนั้นก็ถ้าจะกดก็จะมีปุ่ม คล้ายๆสวิตช์ สองสองอย่างครับผมมีอันที่หนึ่งกับอันที่สองเราจะเครื่องจะสามารถทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรากดสวิตช์อันที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยการกดสวิตช์อันที่สอง เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะผม เสียงก็ไม่ถึงกับดังมากแต่ก็ยังมีความแรงอยู่ครับผม ส่วนข้างหน้าก็จะมีปุ่มปรับความลึกสูงต่ำซึ่งเขาบอกว่าสูงสุดอยู่ได้อยู่ได้ที่สองมิลนะครับผมสองมิลลิเมตร แต่เราก็ลองใช้งานเราเราก็ปรับไปตามความเหมาะสมนะครับผม ถ้าเราใส่แล้วรู้สึกว่ามันโอเคเราก็ตั้งระดับนั้นไปเลยแต่ถ้าเผื่อเรากินลึกเกินไปรู้สึกว่ามันตึงๆมือ หรือว่าเครื่องทำงานหนักเกินไปเราก็ผ่อนลงก็แล้วกันครับผม แต่เดี๋ยวจะไปใช้งานจริงก็จะรู้ครับผมว่า ใช้ได้ดีไหมยังไง ต่อมามาดูที่ตัวเราเตอร์ครับผม ตัวเราเตอร์นี้ก็ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับผมลักษณะ ภายนอกก็จะดูเหมือนตัวเราเตอร์ trimmer ที่มีสายโดยทั่วไปครับผมขนาดก็ใกล้เคียงกัน ครับผม อะไรก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวนี้มันใช้แบต ผมซื้อตัวเปล่ามาผมผมก็จะใช้แบตมาคิด เป็นแบตที่ใช้แทนมากิต้าได้ครับผม แต่ไม่ได้ซื้อมาพร้อมกันนะครับผม แต่ข้อเสียของเจ้าตัว trimmer นี้ก็คือค่อนข้างที่จะ แน่นมากคับมากเลยสำหรับการใส่แบต ทั้งของมากิต้าทั้งของเทียมครับผมทั้ง นะครับผม ค่อนข้างจะแน่นคับมาก และตัวนี้เองก็ ฐานนี้ก็ไม่ค่อยจะลื่นครับผมค่อนข้างแน่น มันก็เป็น ข้อดีข้อเสียอย่างหนึ่งครับผมคือถ้าถ้าแน่นก็คือหมายถึงว่ามันล็อกแน่นมันก็ไม่เลื่อนเวลาเราทำงานมันก็จะอยู่คงที่ตลอดแต่เวลาเราปรับขึ้นปรับลงนี่ก็ อาจจะต้องใช้แรงหน่อยหนึ่งหรือใช้เทคนิคอยู่หน่อยหนึ่ง and switch มาดูที่สวิตช์ครับผม สวิตช์เองเขาก็จะเขียนบอกว่า run and stop คือที่สำคัญก็คือไอตัว run แทนที่มันจะ เดินเครื่องมันกลับเป็นการหยุดซะงั้น ส่วนการเดินเครื่อง ต้องมากดที่ stop ดูแปลกๆสับสนเราก็อาจจะใช้ปากกาเมจิกหรืออะไรก็ได้ครับผมมาเปลี่ยนใหม่ ทำสัญลักษณ์ใหม่เพื่อเราจะได้ไม่สับสนแต่ข้อดีตรงที่ว่าถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่เปิดเครื่องอยู่ก่อนหน้าแล้ว เเวลาเราใส่มันจะ เวลาเราใส่เข้าไปสมมติว่ามันอยู่ในตำแหน่งนี้ครับผมตำแหน่งที่เดินเครื่องแล้ว มันก็ยังจะไม่เดินเครื่องครับผมมันก็เป็นข้อดีให้เราเหมือนกันครับผม จะจะทำให้เราปลอดภัยถ้าเผื่อมันอยู่ในตำแหน่งที่ พร้อมทำงานแล้วเราไปใส่แบตเตอรี่แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง ก็โอเคครับผมฟังก์ชันนี้ถือว่า ปลอดภัยดี โอเค เอ่อวิธีแก้ไอตัวที่ว่ามันคับเนี่ย วิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือ ใช้กระดาษทรายครับผม โอ้แน่นมากเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับผม วิธีแก้ที่จะให้เราใส่แบตเตอรี่ง่ายขึ้นก็โดยการ อาจจะต้องทำการฝนหรือ ลับหรือเจียในส่วนนี้ครับผมให้มัน ตื้นเข้ามาหน่อยหนึ่งให้มันเรียบเข้ามาหน่อยหนึ่ง แล้วมันก็จะใส่มากขึ้นกว่าเดิมแรก ครับผม ก็ลองไปทำดูครับผมแต่ก็ระวังครับผมเดี๋ยวถ้าทำมากก็อาจจะหลวมไปเลย โอเคครับ เจ้า router trimmer ตัวนี้ มันไม่มี speed ครับผมเป็น speed เดียวครับผม ไอ้ส่วนความแรงก็ลองฟังดูนะครับผมเสียงมัน ก็จะเห็นว่า เอ่อก็มีแรงอยู่ครับผมแต่ยังไม่ถึงกับแรงที่สุดเหมือนเครื่อง เราเตอร์ไฟฟ้า แต่ในความคิดเห็นของผมผมว่าไอ้เครื่อง router trimmer อย่างนี้มันก็เหมาะกับการใช้ดอกลบเหลี่ยมลบคมมากกว่าครับผมกับการที่นำไปเจาะ หรือไปทำรูเดือยรูอะไร แต่มันก็น่าจะทำได้ครับผมคือการเจาะไปทีละน้อยน้อย แต่แต่งานหลักๆของเขาผมคิดว่าน่าจะเป็นการ ลบเหลี่ยมลบคมหรืออะไรทำนองนี้ครับผม บัว เล็กๆทำนองนี้ครับผม และอย่างมันสะดวกเวลาเราจะ ทำลบเหลี่ยมลบมุมโต๊ะอะไรเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกไม่มีสายเกะกะ ครับผม แล้วหลังจากนี้ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปดูจะไปทดลองให้ดูแล้วครับผมทั้งสองเครื่องว่า ประสิทธิภาพการทำงานมันจะเป็นเช่นไรติดตามต่อไปครับผมติดตามดูนะครับผม อ่าลืมบอกครับผมเมื่อเราซื้อไอ้ตัวเราเตอร์นี่มามันก็จะมาพร้อมกับกล่องอย่างเงี้ยผม แล้วก็เจ้าตัวเราเตอร์อย่างเงี้ยผมแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เข้าเขาแถมให้มาก็ ครับผมตามที่เห็นนะครับผมมีอยู่แค่นี้ผม มีประแจสองตัว มีลักษณะคล้ายๆบางใบหรืออะไรที่เขาเรียกกันครับผมนั่นนะครับผม แล้วก็มี เนี่ยครับผม เท่านี้ครับผม ต่อไปก็มาลองดูกันนะครับผมผมจะใส่ไม้ที่เป็นไม้เก่าที่ผมเพิ่งผ่าออก เราลองดูนะครับผมว่า จะมีความสามารถไหมครับผม ลองเข้ามาดูใกล้ๆครับผม ผมว่า ต่อไปก็มาดูการทำงานของ trimmer ครับผม ตัวนี้ผมใช้ดอกลบมุมโค้งนะครับผม ดอกค่อนข้างที่จะขนาดกลางครับผม แล้วก็ไม่ใช่ดอกใหม่ด้วยครับ เป็นดอกเก่า แล้วมาลองดูครับผมว่าจะสามารถทำงานได้หรือไม่อย่างไรเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผมทำได้นิ่มนวลมากครับผม ไม่มีกระตุกกระตึกเลยครับผม ใช้ได้ดีทีเดียวครับ เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับผมเกลี้ยงเกลาสวยงามครับผม เอ่อ เวลาใช้ก็ไม่ได้หนักเครื่องอะไรมากครับผม ถือว่าผ่านนะครับผม สำหรับการใช้ trimmer ตัวนี้ ผ่านไปแล้วครับผมสำหรับการทดลองการใช้งานจริง เป็นไงกันบ้างครับผมท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับความคิดเห็นของผมแล้ว เอ่อ เจ้าเครื่อง trimmer และเครื่องกบไร้สายตัวนี้ ผมว่าใช้งานได้โอเคเลยครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมาะสำหรับช่างที่ติดตั้งวงกบประตูหน้าต่าง ผมว่าเหมาะเป็นอย่างมากเลย ทั้งการใส่ การเข้าบานพับ ซึ่ง ถือว่าน่าจะมีประโยชน์อย่างมากเลยครับผม อย่างเราเตอร์นี้ผมว่าใช้งานได้ทั่วไปสบายๆเลยครับผม ส่วนเจ้ากบนี้ ผมว่า อาจจะ แรงไม่มากพอเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าเป็นงานที่ เหมือนเหมือนว่าไม่ได้เป็นงานอุตสาหกรรมหรืองาน หนักๆมากมาย ผมว่าก็โอเคครับผม อย่างเช่นงาน DIY ทำโต๊ะทำโต๊ะ ทีละตัวสองตัวอย่างนี้ ผมว่า ใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับผม สุดท้ายเรื่องความทนทาน สำหรับความทนทานนี้ก็ต้องดูกันระยะยาวกันต่อไปว่าจะสามารถ ใช้ไปโดยไม่มีปัญหาหรือเปล่า แต่เท่าที่ผม รู้ๆมาก็คือว่า ผมเคยมีสว่าน ซึ่งมีซึ่งผมก็ใช้งานอย่างผิดวิธีจนทำให้มอเตอร์ไหม้หรือสวิตช์พังสวิตช์เสีย แต่ผมก็สามารถ search เข้าไปดูอะไหล่ใน ในอินเทอร์เน็ต และผมก็สามารถซ่อมแซมได้ กลับมาได้ดีเหมือนเดิม ก็ครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สำหรับช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ